สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่กศนเพื่อนเรียนรู้ กับผมนายประชันโนกุลชรนะครับครูกศนตำบลน้ำปาย วันนี้ขออนุญาตนำเสนอแหล่งเรียนรู้ ที่ทางกศน ตำบลน้ำปาย ได้มาต่อยอด เพิ่มเติมองค์ความรู้ ให้กับ แหล่งเรียนรู้แห่งนี้นะครับซึ่งก็ เป็นผลผลิตที่เรากศนก็มีส่วนร่วมในการ สนับสนุน สร้างองค์ความรู้ให้กับ เจ้าของสถานที่แห่งนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นป่าชาวบ้านหนึ่งคนสักครู่นะครับผมก็จะได้ นำท่านผู้ชมนะครับได้ไปสัมผัสกับชีวิตของคุณลุงสนั่นประทองคนนี้นะครับสถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่หมู่สองบ้านป่าสัก อำเภอ Maecharim จังหวัดน่านนะครับซึ่ง ได้ เป็นสถานที่ที่ ตั้งอยู่นะครับซึ่งห่างออกจากทางหมู่บ้านออกมานะครับ สักประมาณสัก หนึ่งกิโลเมตรนะครับก็ซึ่งจะมีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตรงนี้ด้วยรวมไปถึง การ ทำ ในเรื่องของ อาหารเองนะครับซึ่งมีโรงสีข้าวเป็นของตนเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ สิ่งที่สนับสนุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการ ใช้เป็นวัตถุดิบในการเลี้ยงสัตว์ ในใช้การต้นทุนที่ลดลงนะครับเดี๋ยวสักครู่เรา จะพาท่านไปพบกับลุงสนั่นประทองครับ
ครับผม นายสนั่นประทองครับ อายุ หกสิบเจ็ดปีครับ อาชีพก็ เลี้ยงงัวเลี้ยงหมูเลี้ยง ปลาของอย่างของอ่ะ เลี้ยงงัวก็เอาขี้ครับขี้นี่ก็มาเก็บของไว้ มีคนมาซื้อขายห้องเอาไปใส่ แปลงปุ๋ยแปลงหยังให้ ปลูกผักปลูก ผลไม้ที่ในสวนห้อง มีการเลี้ยงหมู หมูก็ สีเข้ามีลูกสีด้วยของตัวเอง สีเขาเอาแกบเอาอย่างมา คือผสมหัวด้วยของแกบ งัวกิน เอาคือป่าศูนย์ ไอ้คือป่าห้อง ป่าก็มีซ่าอยู่ที่สวนของที่หนึ่ง ตรงนี้เป็นบ่อซีเมนต์ เป็นเพาะไว้ มี หมูก็ เอาขี้มันไป เก็บไว้ใส่ผักปลูกผักปลูกอย่างมี หมูกับ มี ต้นไม้ไผ่มีต้นนี่ก็ เล็กๆน้อยๆก็เพราะว่าคือกุ้มกินกุ้มใจไหม เฮ้ยอยู่ถึงวันนี้ ครับทีนี้ลำน้ำนี่ไหลผ่านนี่ ผมก็ มาได้กันหายชะลอน้ำไว้ตรงนี้ แต่ว่าช่วงแรง ก็ได้เอาน้ำนี้ไปไว้ใจ ไปหดผักหดอย่างบริโภคไป ใจ กับหมูกับอย่างตัวเองให้งัวกินตัวเองเพราะว่าช่วงแรงนี่ มัน น้ำ บ่ค่อยอยู่
ครับเป็นยังไงบ้างครับ ก็สิ่งที่ทางกศน.ตำบลน้ำปายได้นำเสนอ ให้กับท่านผู้ชม ผ่านไปในคลิปสั้นๆนี้นะครับ ก็คงจะเป็น สิ่งที่ จุดความคิดของใครบางคน ที่ว่า ต้องการจะพึ่งพาตนเอง ในภาวะที่สังคมหรือเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ วันนี้ก็คงจะได้รับนะครับ ความรู้นะครับแล้วก็ประสบการณ์ ของคุณลุงสนั่นประทองไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านผู้ชม โอกาสนี้กศน.ตำบลน้ำปายนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ลุงสนั่นประทองนะครับซึ่งก็เป็น ปราชญ์ชาวบ้านคนหนึ่งนะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับโดย ได้นำ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ประยุกต์ใช้ในพื้นที่แห่งนี้ที่เหลือก็แบ่งจ่าย จำหน่าย ให้กับเพื่อนบ้านได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลุงสนั่นปะทองอีกครั้งครับผม
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ